บทที่ สี่สิบสาม ความคิดที่กระทันหัน ในห้องหลินหยุนเริ่มกลั่นยา พลังทิพย์ผ่านฝ่ามือกลายเป็นเปลวไฟสมุนไพรในกล่องได้ถูกกลั่นอยู่บนกลางอากาศ ในห้องอุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยความร้อนจากเปลวไฟทั้งหมดถูกหลินหยุนควบห่างจากตัวครึ่งเมตร สำหรับการควบคุมกฎของฟ้าดินของมหากษัตริย์ชางฉองมันถึงขึ้นที่คนธรรมดาไม่อาจที่จะเข้าใจได้แล้ว ยาปฐมภูมิเป็นยาที่พบเห็นได้บ่อยในแดนบำเพ็ญเซียนโลกเซียนโดยปกติแล้วแต่ละก๊กละสำนักจะให้ลูกศิษย์ที่เข้ามาใหม่กินแทนขนม เพียงแต่ว่าต่อให้จะเป็นยายาปฐมภูมิที่ได้ประสิทธิภาพพันเท่าสำหรับคนธรรมดาเหล่านี้แล้วมันไม่ต่างจากยาอายุวัฒนะในตำนานที่พวกเขาร่ำลือกัน คนธรรมดากินเข้าไปกำจัดโรคเพิ่มอายุขัยนักบูกินแล้วสามารถเพิ่มพลังฟื้นฟูภายใน เพียงแต่ยาปฐมภูมิต้องมีพลังปฐมภูมิขั้นสุดท้ายจึงจะสามารถกลั่นได้แต่วันนี้พลังของหลินหยุนเป็นเพียงระยะปฐมภูมิตอนแรกยังขาดอีกสองขั้น แต่หลินหยุนใช้ความเข้าใจในกฎแห่งสวรรค์และโลกสามารถชดเชยพลังที่ไม่เพียงพอพอที่กลั่นยาปฐมภูมิได้ ครึ่งชั่วโมงให้หลังหลินหยุนเดินออกมาจากห้อง หยุนเยเว่ที่อดรนทนไม่ไหวได้เฝ้าอยู่ด้านนอกนานแล้ว เมื่อเห็นหลินหยุนออกมาเร็วขนาดนี้อดไม่ได้ที่จะตกใจล้มเหลวแล้วเหรอ หลินหยุนสีหน้าซีเซียวยื่นมือออกมายาเม็ดใสๆหนึ่งเม็ดกลิ้งไปมาในกลางฝ่ามือของเขา สำเร็จแล้วหยุนเยเว่ดีใจมาก แค่เวลาครึ่งชั่วโมงก็สามารถที่จะกลั่นมันสำเร็จคุณหลินคุณเหมาะสมกับฉายาหมอเทพมากจริงๆหยุนเยเว่เป็นนักบูก็เคยได้ยินเรื่องราวของนักกลั่นยาในโลกบูมาบ้างเหมือนยาที่จะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บภายในที่เป็นเวลาสิบปีของควีนจินหากไม่ใช่สิบวันหรือครึ่งเดือนไม่มีทางที่จะกลั่นสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ว่าหลินหยุนใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก็กลั่นสำเร็จแล้ว ตอนนี้สามารถที่จะไปรักษาเจ้านายของฉันได้หรือยังหยุนเยเว่ถามอย่างคาดหวัง เพราะอายุของสมุนไพรค่อนข้างที่จะสั้น ดังนั้นยาปฐมภูมิเม็ดนี้ยังไม่สามารถที่จะรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดของควีนจินต้องให้ผมฝังเข็มในการช่วยอีกแรง รอให้ผมพักผ่อนสักครู่ หลินหยุนพูดจบก็จะลงไปบนพื้นทันทีเริ่มฟื้นฟูพลังทิพย์การฝังเข็มต้องใช้พลังเพื่อป้องกันเข็มเขาใช้พลังไปมาก ตอนนี้ไม่สามารถที่จะฝังเข็มได้อีก หนึ่งชั่วโมงผ่านไป หลินหยุนและหยุนเยเว่ก็ได้ไปถึงห้องของควีนจินอีกครั้ง หลินหยุนได้มอบยาปฐมภูมิให้กับหยุนเยเว่แล้วกล่าวป้อนเธอสิ ค่ะหยุนเยเว่รีบเดินเข้าไปแล้วป้อนยาควีนจิน หลินหยุนก็ได้ใช้วิชาฝังเข็มช่วยควีนจินฝังเข็มไปครึ่งชั่วโมง เพียงแต่ว่าจุดฝังเข็มสุดท้ายเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเขินอายอยู่บนตำแหน่งสองจุดของควีนจิน หลินหยุนไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมอะไร เพราะในใจเขาไม่ได้คิดอะไรถอดเสื้อผ้าออกด้วย แต่ว่าควีนจินและหยุนเยเว่กลับลำบากใจมาก หลินหยุนเห็นความอึดอัดของเขาทั้งสองก็พูดอย่างเปิดเผยในสายตาของหมอมีแต่คนไข้ไม่มีชายหญิง ควีนจินก้มหน้ากล่าวเป็นฉันที่อวดดีเกินไป หมอเทพโปรดอภัย พูดจบก็ถอดเสื้อผ้าออกเองเผยเรือนร่างที่งดงาม หลินหยุนไม่วอกแวกใช้เข็มเร็วและแม่นยำหลังจากฝังเข็มเข้าไปควินจินก็รู้สึกทันทีว่าเส้นลมปราณในร่างกายของเธอถูกปิดกั้นมานานหลายปีก็ไหลลื่นทันที หลังจากการฝังเข็มที่เป็นเลิศหลินหยุนก็มาเอาเข็มออก เอาละ เส้นลมปราณของคุณไหลลื่นแล้ว แต่ยังคงต้องพักผ่อนครึ่งเดือนไม่สามารถที่จะฝึกวิชาที่เคยฝึกฝนอีก ควีนจินลงจากเตียงสีหน้าแดงเล็กน้อย โค้งคำนับไปทางหลินหยุนขอบคุณหมอเทพหลินที่ช่วยให้ฉันพ้นจากความทุกข์ทรมานหมอเทพหลินต้องการให้ตอบแทนยังไงขอให้พูดมาเต็มที่ ขอเพียงเป็นสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ฉันจะไม่ปฏิเสธเลย หลินหยุนส่ายหัวเบาๆผมไม่มีความต้องการอะไรถ้าหากมีค่อยบอกคุณอีกทีละกัน ควีนจินรู้สึกเสียใจเล็กน้อยหลินหยุนไม่พูดว่าต้องการให้ตอบแทนยังไงเขารู้ว่าต้องติดค้างหนี้บุญคุณหลินหยุนไว้ก่อน เดิมเธออยากจะมอบเงินให้แต่คุณสูงส่งอย่างหลินหยุนจะขาดแคลนเงินเหรอ จู่ๆหลินหยุนก็มองไปที่หยุนเยเว่แล้วกล่าวคุณไปเอากระดาษกับปากกามาหน่อย ค่ะ หลังจากที่ได้กระดาษกับปากกามาแล้วภายใต้สายตาที่สงสัยของควีนจินและหยุนเยเว่หลินหยุนเขียนหนังสือได้อย่างรวดเร็ว ไม่กี่นาทีผ่านไปหลินหยุนได้นำกระดาษมอบให้กับควีนจิน ต่อไปนี้คุณก็ฝึกมันละกันหลินหยุนกล่าว นี่มัน เป็นเพลงฝึกบู๊ฉบับสมบูรณ์แบบ ควีนจินตกใจมากเธอเป็นนักบู๊พันสวรรค์นานแล้วอยู่ในโลกบู๊ก็พอจะมีชื่อเสียงบ้างอ่านไปเพียงไม่กี่ประโยคเธอก็เข้าใจแล้วว่าวิชาที่หลินหยุนให้เธอนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เมื่อเทียบกับวิชาที่ฝึกฝนก่อนหน้านั้นแข็งแกร่งกว่าร้อยเท่า ถ้าหากวิชานี้รั่วไหลออกไปกลัวว่ามันจะนำพาให้เกิดการนองเลือดในโลกบู ควีนจินอ่านไปสักพักใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแต่ก็ได้คืนกระดาษใบนี้ให้กับหลินหยุนบุญคุณที่หมอเทพหลินช่วยชีวิตฉันก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนได้ แล้วจะสามารถรับของขวัญที่มีค่าแบบนี้ได้อย่างไร หลินหยุนไม่เข้าใจเลยว่าวิชาที่เขาแก้ไขแล้วนั้นอยู่ในโลกบูมันจะมีคุณค่ามากแค่ไหนเขาเพียงแต่อยากจะให้ควีนจินหายโดยเร็ว จริงๆวิชานี้ก็เป็นวิชาที่ดัดแปลงแก้ไขมาจากเพลงฝึกบูที่คุณฝึกเหมาะกับการฝึกฝนของคุณมากที่สุดหากคุณไม่ต้องการก็ทิ้งมันไปเถอะ ควีนจินตกใจจนไม่สามารถที่จะตกใจได้มากกว่านี้อีกมองหลินหยุนอย่างบูชาคุณเคยเห็นฉันเพียงครั้งเดียว ก็สามารถมองเห็นช่องโหว่ของวิชาที่ฉันฝึกฝน ยังสามารถแก้ไขให้มันดีกว่าต้นฉบับอีกร้อยเท่าภายในหนึ่งวัน หลินหยุนมีพลังความสามารถอะไรกันแน่ อยู่ในโลกบูอยากได้เพลงฝึกบูสักฉบับมันยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ ไม่ว่าวิชาอะไร ล้วนต้องผ่านการแก้ไขฝึกฝนนับครั้งไม่ถ้วนจึงจะฝึกฝนได้มีคุณค่าอย่างเทียบไม่ได้ ขอเพียงมีวิชาแค่หนึ่งฉบับก็สามารถที่จะเปิดสำนักได้เลย ผลจากการคิดทบทวนทันใดนั้นหลินหยุนก็มีความคิดขึ้นมาหนึ่งความคิดกลับทำให้ควีนจินตกตะลึงเป็นอย่างมาก หลินหยุนไม่เข้าใจพวกนี้ในสายตาที่เขามองวิชานี้ฉบับนี้เป็นเพียงขยะเล่มหนึ่งหากอยู่ในแดนบำเพ็ญเพียรโลกเซียนเกรงว่าคงจะถูกหัวเราะเยาะจนฟันร่วง ช่วยคุณแก้ไขวิชาเป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นมากระทันหัน ดังนั้นวิชาฉบับนี้ก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรคุณก็อย่าตื้นตันมากนะเลย ควีนจินจู่ๆก็มีความรู้สึกที่อยากจะตายเป็นอย่างที่เขาว่าแข่งกับคนเทียบกับคนก็จะทำให้เราเครียดตายสิ่งของเทียบกับสิ่งของก็ทำให้เราอยากคืนของ วิชาที่แข็งแกร่งขนาดนี้เป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นกระทันหันที่อยากจะแก้ไขของหลินหยุนอีกอย่างในสายตาของหลินหยุนเป็นเพียงขยะเล่มหนึ่ง ต่อให้เป็นควีนจินที่มีอำนาจสถานไปทั้งเมืองหลิงหนาน เวลานี้นอกจากหัวเราะเจือนๆก็ไม่รู้ว่าจะแสดงสีหน้าอะไรดี ในเมื่อคุณหลินมอบให้งั้นฉันก็จะรับมันเอาไว้ ควีนจินเกือบจะเข้าใจแล้วตัวเองกับหลินหยุนนั้นไม่ใช่คนในโลกใบเดียวกันดังนั้นก็อย่าไปใช้มุมมองของโลกตัวเองไปวัดกับหลินหยุนไม่อย่างนั้นก็จะตายด้วยความอับอาย เดิมทีควีนจินนึกว่าหลินหยุนบางทีอาจจะเป็นผู้เก่งกล้าที่มีพรสวรรค์มากคนหนึ่งหรือไม่ก็เป็นปรมาจารย์บูแต่ตอนนี้ควีนจินรู้สึกว่าต่อให้เป็นปรมาจารย์บูก็ไม่คงไม่สามารถสู้กับพลังของหลินหยุนได้หลินหยุนอาจจะเป็นลูกศิษย์ที่สัตว์ประหลาดรับเอาไว้มาบำเพ็ญเพียรในโลกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ท่าทีที่ควีนจินแสดงต่อหลินหยุนยิ่งสุภาพกว่าเดิมแล้ว เอาละคุณพักรักษาตัวให้ดีๆเถอะผมกลับก่อนแล้วหลินหยุนกล่าว ฉันไปส่งคุณ ควีนจินส่งหลินหยุนขึ้นรถด้วยตัวเองแล้วมองเจียงสงอย่างเรียบเฉยแวบหนึ่ง เจียงสงสะดุ้งจนสั่นสามารถมีตำแหน่งอย่างทุกวันนี้เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่สายตาเจียงสงก็เข้าในความหมายของควีนจินแล้ว เจียงสงอดไม่ได้ที่จะแอบดีใจโชคดีที่ตอนนั้นเขาไม่ได้ไล่ไกล ไม่อย่างนั้นคนที่ตายต้องเป็นตัวเองอย่างแน่นอน มองจนรถที่ส่งหลินหยุนลับตาควีนจินถามด้วยใบหน้าที่สงสัยหยุนเยเว่เรื่องที่ฉันให้เธอไปตรวจสอบเธอตรวจสอบชัดเจนหรือยัง เจ้านายตรวจบสอบแล้วค่ะคุณหลินคุณนี้เป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านตระกูลเชี่ย เมื่อก่อนไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรโดนรังแกมาโดยตลอด ก็ช่วงสองสามวันมานี้ จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นคนละคนหยุนเยเว่กล่าวอย่างสงสัย บทที่สี่สิบสี่ตามตื้อไม่เลิก ควีนจินพูดอย่างจริงจังสิ่งที่ไม่ควรถามก็อย่าถาม ในเมื่อเขาไม่อยากจะพูดก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้อยู่แล้ว หยุนเยเว่โค้งตัวก้มหัวกล่าวค่ะ ดูสิว่าเขาขาดเหลืออะไร ก็ส่งไปให้เขาเอาใจเขาอย่างสุดกำลังห้ามล่วงเกินเขาเด็ดขาดควินจินกล่าวด้วยใบหน้าที่หนักแน่น ฉันเข้าใจแล้วฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย หลินหยุนถูกเจียงสงส่งกลับไปที่หลินโจเจียงสงได้โอนเงินเข้าไปในบัตรม่วงทองของหลินหยุนบัตรใบนั้นเป็นบัตรที่สั่งทำพิเศษไม่จำกัดวงเงิน ภายใต้การขอโทษมาโดยตลอดทางของเจียงสงหลินหยุนก็ได้กลับมาถึงชุมชนฝูหยวน เพิ่งจะถึงประตูทางเข้าชุมชนในมุมจู่ๆก็มีชายชราสวมชุดจีนโบราณที่ผมเผ้ากระจุย วิ่งออกมา เขาคือซูจือเหลียงที่หลินหยุนเคยช่วยไว้ในคืนนั้น อาจารย์ ในที่สุดผมก็ได้เจอคุณ ชายชราซูจือเหลียงใบหน้าเต็มไปด้วยความสุข หลินหยุนอึ้งเล็กน้อยครั้งก่อนที่เจอซูจือเหลียงนั้นแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อันตรายแต่ทรงผมก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงกลับมีกลิ่นอายของเทพอยู่เล็กน้อย แต่วันนี้เมื่อเห็นเขาอีกครั้งกลับมีท่าทางที่เหมือนขอทาน คุณหาที่นี่เจอได้อย่างไรหลินหยุนสงสัยเล็กน้อย ซูจือเหลียงแหงนหน้ามองฟ้าทำท่าทางเหมือนเทพเจ้ากล่าวอย่างตื่นเต้นอาจารย์นี่มันก็คือฟ้าลิขิตฟ้าลิขิตให้ผมเจอกับคุณอีกครั้งฟ้าลิขิตให้คุณรับผมเป็นศิษย์ หลินหยุนถลึงตาใส่เขาจู่ๆก็เข้าไปใกล้จ้องมองตาคู่นั้นของซูจือเหลียงข้างในแววตาหมุนไปด้วยพระอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว น้ำเสียงของหลินหยุนที่เบาหวิวเหมือนดั่งเสียงของเทพบนสวรรค์ชั้นที่เก้าฟ้าลิขิตจะแค่ไหนเชียวผมเคยฆ่าสวรรค์มาก่อน แดนทั้งแปดของการบำเพ็ญเสี้ยนหนึ่งดินแดนหนึ่งความทุกข์ยากทุกครั้งที่จะขึ้นไปในระดับแดนที่สูงขึ้น ก็ต้องทะเลาะกับสวรรค์ เมื่อชาติที่แล้วหลินหยุนเป็นกษัตริย์เซียนเคยผ่านเจ็ดความทุกข์ยาก เท่ากับฆ่าสวรรค์มาแล้วเจ็ดครั้ง ซูจือเหลียงถูกหลินหยุนทำให้ตกใจทันใดนั้นได้ลงไปนั่งกองกับพื้นแต่ชายชราจอมโกหกก็พอมีวิชาอยู่บ้างใช้เวลาไม่นานก็สามารถตื่นจากความฝันจากในตาของหลินหยุน เฮ้อเฮ้ออาจารย์ยิ้มแล้วผู้ยิ่งใหญ่จากสวรรค์คนธรรมดาจะสามารถต่อสู้กับสวรรค์ได้อย่างไรคุณก็อยากขู่ศิษย์เลยทันใดนั้นซูจือเหลียงก็หัวเราะอย่างอึดอัด ผมนี่แหละจะต่อสู้กับสวรรค์คุณยังจะไหว้ผมเป็นอาจารย์ไหมหลินหยุนกล่าวอย่างเย็นชาสีหน้าหนักแน่น ต่อ สู้กับสวรรค์ซูจือเหลียงรู้สึกว่าเหมือนมีไอเย็นจากฝ่าเท้าพุ่งขึ้นมาถึงบนหัว ต่อสู้กับสวรรค์ล้อเล่นอะไรกันแม้ว่าอายุเขาจะไม่น้อยแล้วแต่ยังไม่อยากตาย แต่เขายังคงคาใจเขาตามหาทั่วสารทิศตามหามาสิบกว่าปี ในที่สุดก็หาหลินหยุนเจอจะให้เขาปล่อยวางง่ายๆแบบนี้ หากสามารถที่จะต่อสู้กับสวรรค์สักครั้งจริงๆต่อให้ตายมันก็คุ้มค่าซูจือเหลียงคิดในใจ แล้วกล่าวผมใช้เวลาครึ่งชีวิตตามหาคุณสิบกว่าปีอย่างยากลำบากสวรรค์เมตตา ในที่สุดผมก็หาคุณเจอต่อให้ต้องสู้กับสวรรค์ อาจารย์รับผมไว้ด้วยเถอะ หลินหยุนแปลกใจเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าหัวใจของผู้ฝึกฝนอย่างซูจือเหลียงกลับมีความอดทนแน่วแน่เพียงนี้ คุณตอบผมมาก่อนคุณหาที่นี่เจอได้อย่างไรหลินหยุนสงสัยอย่างมาก ซูจือเหลียงหัวเราะด้วยความเขินอายแล้วกล่าวอาจารย์ผมตามมาจากถุงพลาสติกที่คุณซื้อของตามที่อยู่ของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วหาคุณจนเจอ ผมตามหาคุณอย่างยากลำบากมากขณะที่ผู้ซูจือเหลียงเริ่มทำตัวน่าสงสารถึงกับร้องไห้ขึ้นมาเลย แบบนี้ก็สามารถหาเจอได้หลินหยุนถึงขึ้นนับถือความสามารถของตาแก่จอมลวงโลกคนนี้เสียแล้ว เอาละ อายุอานามก็ปูนนี้แล้วยังจะมาร้องไห้อีกมันน่าดูที่ไหนกัน ซูจือเหลียงหยุดร้องไห้ทันทีหันหน้ามายิ้มแล้วกล่าวอาจารย์คุณตกลงรับผมแล้วใช่ไหม หลินหยุนพูดอย่างเรียบเฉยผมไม่เคยรับลูกศิษย์ง่ายๆอีกอย่างอยากจะเป็นลูกศิษย์ผมก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทางที่ดีคุณควรจะตายใจได้แล้ว พูดจบหลินหยุนกำลังจะเดินเข้าไปในชุมชน รอก่อนอาจารย์ขอเพียงแค่คุณยอมรับผมเอาไว้ผมยินดีที่จะบอกความลับอันยิ่งใหญ่ให้กับคุณ หลินหยุนหยุดฝีเท้าลงหันหน้ามาแล้วกล่าวคุณหลอกผมไม่ได้หรอกตายใจเถอะ อาจารย์คุณดูนี่มันคืออะไรซูจือเหลียงจู่ๆก็ได้ล้วงแผ่นเหล็กที่ดำแดงออกมาหนึ่งแผ่นใหญ่เท่าฝ่ามือเด็กได้ถูกขัดจนเงาวับเห็นได้ชัดว่ามันถูกพบที่ติดตัวมาหลายปีแล้ว ทันใดนั้นหัวใจของหลินหยุนก็กระตุกเพราะเขาพบว่านั่นมันไม่ใช่แผ่นเหล็กแต่เป็นเกล็ดบนนั้นมีพลังมังกรอ่อนๆคุณได้มันมาจากที่ไหนหลินหยุนจ้องมองซูจือเหลียงถามอย่างจริงจัง อาจารย์ดูเหมือนคุณจะรู้จักของสิ่งนี้ถ้าหากคุณยอมรับผมเป็นศิษย์ ผมก็จะบอกคุณไม่อย่างนั้นต่อให้คุณฆ่าผม ผมก็จะไม่พูด ซูจือเหลียงแหงนคอขึ้น เตรียมตัวรับความตาย เพียงแต่ไม่ว่าหลินหยุนจะมองยังไงก็รู้สึกเหมือนใบหน้าที่ขี้โกง อยากจะเป็นลูกศิษย์ผมคุณไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ แต่ผมจะรับคุณเป็นศิษย์ชั่วคราวต่อไปถ้าหากคุณทำตัวดี ผมจะพิจารณารับคุณเข้าสำนักอีกทีหลินหยุนกล่าว เป็นเพียงลูกศิษย์ชั่วคราวซูจือเหลียงไม่ค่อยพอใจนัก ถ้าหากในไม่เต็มใจก็ช่างมันเหอะหลินหยุนพูดจบก็เดินจากไปแม้ว่าเขาจะสนใจประวัติความเป็นมาของเกล็ดที่อยู่ในมือของซูจือเหลียงก็ตามแต่รอให้ฝึกฝนยาทองกลับมาได้เสียก่อนในหนึ่งวันสามารถจะเดินทั่วสามเขาให้ยอดก็สามารถตามหาเจ้าของแผ่นเกล็ดได้เอง อาจารย์รอก่อนลูกศิษย์ชั่วคราวก็ลูกศิษย์ชั่วคราวยังไงก็ดีกว่าถูกปฏิเสธซูจือเหลียงกล่าว แผ่นเกล็ดแผ่นนี้อันที่จริงเป็นของที่อาจารย์ที่ตายไปแล้วของผมให้ผม ตอนนั้นเขาพบกับเจ้าของแผ่นเกล็ด จากนั้นก็ตายอยู่ตรงนั้นซูจือเหลียงระลึกความหลัง หลินหยุนถามสถานที่นั้นอยู่ตรงไหน ซูจือเหลียงมองหลินหยุนแล้วกล่าวภูเขาซวนโถแห่งหัวหยางทะเลสาบมังกรร้าย ดินแดนที่อยู่ทางเหนือสุดของหลิงหนานหลินหยุนกล่าว ใช่ครับตอนที่อาจารย์ของผมพบมันนั้นตัวมันยาวหกฟุต ตอนนี้ผ่านไปอีกสิบปีแล้วสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นเราคงยากที่จะต่อสู้กับมันได้ใบหน้าของซูจือเหลียงแสดงถึงความเกลียด ใบหน้าของหลินหยุนไร้ความรู้สึกกล่าวอย่างเรียบเฉยเก้าฟุตกลายร่างเป็นมังกร งูร้ายแค่สิบกว่าปีก็ยาวหกฟุตแล้วดูเหมือนจะห่างจากการเป็นมังกรไม่นานแล้ว ซูจือเหลียงถามขึ้นอาจารย์สามารถฆ่ามันได้ไหม หลินหยุนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวรออีกหน่อย ได้ครับ หลินหยุนมองซูจือเหลียงแล้วกล่าวในเมื่อคุณเป็นลูกศิษย์ชั่วคราวของฉันแล้วสามวันให้หลังมาหาฉันที่นี่ละกัน ซูจือเหลียงดีใจมากขอบคุณครับอาจารย์ สำหรับเรื่องของฉันไม่ต้องไปพูดกับใครทั้งนั้นไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้คุณวิญญาณแหลกสลายน้ำเสียงของหลินหยุนเย็นเฉียบราวกับว่าได้ถูกส่งมาจากนรกขุมที่เก้า ซูจือเหลียงตกใจจนสั่นรีบโค้งตัวก้มหัวแล้วกล่าวอาจารย์วางใจเถอะผมเข้าใจ ไปเถอะหลินหยุนกล่าวอย่างเรียบเฉย ศิษย์ของตัวก่อนซูจือเหลียงถอยหลังจากไป หลินหยุนกลับถึงบ้านเชี่ยอยู่เวยกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่โซฟาเซี่ยเจี้ยนโกสองสามีภรรยาน่าจะอยู่ในคลินิก เมื่อเห็นหลินหยุนกลับมา เชี่ยอยู่เวยถามอย่างกระตือรือร้นเจียงสงไม่ได้ทำอะไรคุณใช่ไหม เขาไม่มีความกล้านั้นหรอกหลินหยุนกล่าวอย่างเรียบเฉยเดินเข้าไปในห้องนอน เดิมเชี่ยอยู่เวยอยากที่จะคุยกับหลินหยุนเพื่อกระชับความสัมพันธ์แต่เห็นท่าทางที่หยิ่งผยองของหลินหยุนเธอก็โมโหจนไม่อยากจะคุย อีกอย่างหลินหยุนก็ไม่ได้ให้โอกาสในการกระชับความสัมพันธ์กับเธอเลยเหมือนพูดยังไม่ค่อยอยากจะพูดกับเธอ เชี่ยอยู่เวยโกรธจนต้องกำหมอนอิงที่อยู่บนโซฟาขึ้นมาปาไปที่ประตูห้องนอน หน้ากระพือขึ้นลงใบหน้าที่สวยงามเต็มไปด้วยความโกรธ เมื่อก่อนหลินหยุนพยายามเอาอกเอาใจเธออย่างสุดชีวิตแต่เชี่ยอยู่เวยกลับทำท่าทางที่ดูถูกตอนนี้สถานการณ์กลับกันแล้ว แต่ว่าเมื่อคิดถึงเจียงสงที่อยู่ต่อหน้าหลินหยุนท่าทางที่เต็มไปด้วยความสุภาพเชี่ยอยู่เวยทำได้เพียงระงับความโกรธลง หลินหยุนฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่านายยังซ่อนความลับอะไรไว้อีก